สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูดุลนะครับ วันนี้ครูดุลจะมาสรุปเนื้อหานะครับ ในสาระวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ วันนี้ครูดุลจะมาสรุปในเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับอ่าเรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับอ่าวันนี้ครูดุลจะพูดในเรื่องของพระราชกรณียกิจนะครับสำคัญของพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ที่มีต่อพระพุทธศาสนาในแต่ละรัชสมัยนะครับอ่ามาดูในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับอ่าว่ามีเหตุการณ์สำคัญในด้านพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างนะครับอ่าดูรัชกาลที่หนึ่งนะครับเพราะ พระองค์ท่านทรงมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับอ่าพระองค์นะครับ ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ที่เมืองหลวงนะครับของประเทศไทยก็คือ กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับอ่าและพระองค์ยังทรงสร้างนะครับและพระองค์ทรงปฏิสังขรณ์วัดสุทัศน์เทวรารามนะครับพระ โปรดและพระองค์ยังทรงโปรดเกล้าให้สังคายนาครั้งที่สามนะครับมีการแต่งและแปลคัมภีร์นะครับทางพระพุทธศาสนานะครับนักเรียนเช่นอะไรบ้างเช่นไตรภูมิโลกวินิจชัยกถานะครับรัตนพิมพวงศ์นะครับสังคีติยวงศ์นะครับและมหาวงศ์นะครับเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญนะครับในรัชกาลที่หนึ่งนะครับเอาต่อไปเลยนะครับมาพูดถึงในรัชกาลที่สองนะครับในรัชกาลที่สองนะครับเหตุการณ์ด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญนะครับในรัชกาลที่สองของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับพระองค์ทรงฟื้นฟูประเพณีวิสาขบูชานะครับทรงส่งพระสงฆ์นะครับไปสืบพระพุทธศาสนาอย่างลังกานะครับสร้างพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์นะครับทรงสลักบานประตูไม้นะครับประดับพระวิหารด้วยนะครับทรงให้หล่อพอกพระเศียรนะครับและ ต่อนิ้วพระหัตถ์นะครับพระศรี พระศรีสากยมุนีนะครับซึ่งเดิมนั้นนะครับสั้นยาวไม่เท่ากันพระองค์อยากให้เสมอกันนั่นเองนะครับมาต่อไปเลยนะครับมาพูดถึงในรัชกาลที่สามนะครับเหตุการณ์ด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญนะครับอ่า พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้ราชบัณฑิตแต่งและจารึกสัพพวัตวิสัพพสัพพสัมภวิทยาและทรงให้สร้างพระนอนนะครับยาวประมาณสี่สิบเก้าเมตรนะครับไว้ที่วัดพระเชตุพนนะครับมีการแต่งวรรณคดีพระพุทธศาสนาเช่นนะครับนักเรียนเช่นไร่ยาวนะครับมหาเวสสันดรชาดกนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ ด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญในสมัยรัชกาลที่สามนะครับของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับต่อไปเลยนะครับในส่วนของรัชกาลที่สี่นะครับเหตุการณ์ด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญนะครับก็คือพระองค์ทรงคิดสร้างพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะนะครับใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นเช่นอะไรบ้างนะครับ พระนิรันตรายนะครับและพระองค์ยังทรงโปรดเกล้าให้มีพิธีมาฆบูชาขึ้นเป็นครั้งแรกด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญของรัชกาลที่สี่นะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับอ่ามาพูดถึงในสมัยรัชกาลที่ห้าต่อเลยนะครับอ่าเหตุการณ์ด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงวางรูปแบบการศึกษาคณะสงฆ์ใหม่นะครับ เป็นแผนกธรรมและแผนกบาลีนะครับทรงสถาปนาสถาบันการศึกษาขั้นสูงก็คือมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั่นเองนะครับ ต่อไปเลยนะครับ มาพูดถึงในสมัยรัชกาลที่หกนะครับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเหตุการณ์ด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญนะครับพระองค์ทรง ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีพระพุทธศาสนาเช่นนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรนะครับมงคลสูตรคำฉันนะครับแล้วก็พระองค์ยังโปรดเกล้าให้เปลี่ยนจากรอสอเป็นพศเพื่ออะไรครับเพื่อยกย่องพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับอ่าคำว่ารอสอนี่ก็คือรัตนโกสินทร์ศกนั่นเองนะครับแต่พศก็ย่อมาจากพุทธศักราชนั่นเองนะครับอ่าต่อไปเลยนะครับ อ่าในส่วนของรัชกาลที่เจ็ดนะครับเหตุการณ์ด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญนะครับในสมัยรัชกาลที่เจ็ดของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์นะครับทรงโปรดเกล้าให้จัดพิมพ์นะครับพระไตรปิฎกนะครับฉบับสยามรัฐนะครับและทรงมีการจัดประกวดหนังสือสอนพระพุทธศาสนาสำหรับเยาวชนอีกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญนะครับในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับฝากนักเรียนจำไว้ด้วยนะครับอ่ะต่อไปเลยนะครับมาพูดถึงในสมัยรัชกาลที่แปดต่อเลยนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรอนันทมหิดลนะครับเหตุการณ์ด้านพระพุทธศาสนาของพระองค์นะครับพระองค์มีการแปลนะครับพระไตรปิฎกนะครับสำสำนวนธรรมดาและสำนวนเทศนานะครับซึ่งเรียกว่าพระไตรปิฎกเทศนาฉบับหลวงนั่นเองนะครับอ่าสุดท้ายนะครับอ่าในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเหตุการณ์ทางด้านพระพุทธศาสนาของพระองค์ท่านนะครับพระองค์ท่านนะครับมีการบัญญัติกฎหมายคณะสงฆ์นะครับพศสองพันห้าร้อยห้านะครับกำหนดให้สมเด็จพระสังฆราชนะครับเป็นประมุขฝ่ายพุทธพุทธจักรนะครับมีการสร้างวัดไทยขึ้นในต่างประเทศด้วยและประเทศไทยก็กลายเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของโลกนะครับอ่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เกี่ยวกับการสรุปเนื้อหาในวันนี้นะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับ คงจะทำใบงานของครูนะครับ ที่แจกไปนะครับ แล้วก็เอามาส่งคุณครูนะครับ นักเรียนก็จะได้คะแนนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูดุลขอจบการสรุปเนื้อหาเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ